โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมาทำการสุ่มกาชาโคลาโบนะครับผม เป็นโคลาโบคำอธิษฐานในวันจากลา FRIEREN นะครับผม น่าจะใช่แหละ ตอนนี้เป็นเพิ่มโอกาส ทางด้านของเมด FRIEREN แล้วก็ เป็นแบบอะไรนะ สตาร์ท นะครับผม แต่ว่าจะเอา ตู้นี้นะครับผม เป็น FRIEREN และกับเฟลุน เป็นไหวพริบคู่นะครับผม ธาตุไฟกับธาตุน้ำ โอ้ มีรี skill ด้วยนะฮะ ตัวนี้ ค่อนข้างตึง ค่อนข้างตึง ว่านี่มีทำให้ศัตรูชะงักนะ กับยกเลิกทักษะอมตะนะ ผมว่าได้ตัวไหนมาก็ดีนะครับผม ได้ตัวไหนมาผมก็จะ ปั้นแพ็คเลยรายการนะ ถ้าไม่ช็อตก็ต้องขอโทษไปนะครับผม ผมไม่รู้ว่าไมค์มันช็อตหรือเปล่านะ ถ้าช็อตก็ต้องมาพากอะครับ พากเอา โอเค ตอนนี้ผมมีคูปองอยู่ทั้งหมด 116 ใบนะ ผมจะใช้คูปองในการสุ่มตัวนะครับผม แล้วก็ใช้ เพชรในการสุ่มเกียร์นะ แต่เกียร์ผมจะ สุ่มในวันที่มี 600 เพชรนะ ก็ จบ PVP อาทิตย์นี้นะ โอเค เราไปสุ่มกาชา FRIEREN กับเฟลุนกันนะ ไปทีแรก โป้ง เฟลุน เฟลุนธาตุน้ำ แต่มันไม่น่าเหมือนกันเลยนะ หน้าตามันไม่เหมือนเฟลุนเลย มันต้อง ได้มันชื่อว่าอะไร เฟลิน ใช่ไหมวะ ฟีเลน ฟีเลนกับเฟลุน เออ เป้ง นี่ FRIEREN ธาตุไฟ เฮ้ย เวอร์ เลเวอร์จัด เลเวอร์จัด เลเวอร์จัดไง เลเวอร์จัดไง แล้วผมพอไง แค่นั้น แล้วผมพอไง ผมไม่ต่อไง แค่นั้นแหละ ก็ แม็กเลยแล้วกัน ขออนุญาตปั้นแม็กโชว์เลยแล้วกัน และอันนี้พอด้วย อันตราครับ เปลี่ยนอันตราแล้ว อัพแม็กโชว์เลย ไป วันนี้วันศุกร์ มัน4 ทุ่มแล้ว มันเพิ่มอัพ Ranger อยู่นะ ใช่ไหม ใช่ วันศุกร์มันเพิ่มอัพ Ranger มา ผมสุ่มไปกี่ตัววะ ประมาณ 25 ตัวนะ จำไม่ผิด กบ มี hyper ไหมเนี่ย อ๋อ ไม่มี มีแต่9 ดาว แต่ไม่เอา เอาเป็นอันนี้ก่อน hyper อ้าว แล้วขาดบักอันนี้บักเดียว ขาดบักอันนี้เข้า PVP ไม่ใช่ ยูเลต เข้าไปแลกในกิวเนี่ย อ๋อนี้ ก็จะพอดี ต้องเสียกบฟรีนะ มันเปรียง มันเปรียง มันเปรียงกบ แล้วได้มาผมอัพแม็กเลยไง แค่นั้นแหละ ไม่ค่อยอยากจะโชว์แต่โชว์ไปแล้ว นี่ คำคมบาดใจ มันไม่ใช่คำคม นี่ไง นี่ไง นี่ ไป นี่ไง แล้วผมโชว์ไง ผมโชว์ไง นี่ไง ผมโชว์แค่นั้นแหละ ว่าอัพแม็กแล้วไง เกียร์นะ เกียร์ เป็นไหวพริบนะ ก็แนะนำเป็นขวาน ขวานรองเท้ากระเป๋าก็ได้นะ เกียร์ฟรีนะ หาขวานที่มันแบบตีแรงๆหน่อยนะ นี่ อันนี้ 300 ขวาน กว่ารองเท้ากระเป๋า ใครมีน้ำเต้าก็ใส่น้ำเต้าได้นะฮะ หรือกระดิ่งใครมีกระดิ่ง กระดิ่งก็ได้ ช่องท้าย ได้หมด นี่นะเกียร์ก็ประมาณนี้นะที่ผมใส่นะ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับ คลิป สุ่มเกียร์นะก็รอกันหน่อยนะครับผม โอเคครับผมมาแถมนะแถมให้นะครับผมเป็นการรีวิวตัวนะเพราะว่าผมก็รีวิวไม่เป็นนะ คลิปผม ไม่ค่อยมีรีวิวหรอกรีวิวตัว ก็ skill แรกนะครับผมก็เป็นยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับผมกับสร้าง barrier นะแล้วก็ ลดการใช้ทักษะศัตรูนะครับ skill นี้นะครับผมยิงโดนนี่ยกเลิกทักษะอมตะเลย ต่อไปนะครับผม ก็เป็น skill อันนี้ก็ skill นะครับผม เป็น น่าจะ buff นะ skill buff ยกเลิกผลลบนะ ของพรรคพวก แล้วก็ reset นะครับผม reset นี่ก็คือแบบ reset ให้พรรคพวกเราแบบ ใช้ skill แบบไม่ต้อง cooldown นะ แล้วก็เพิ่มอัตราหลบทักษะนะครับผม แล้วก็ skill นี่เลย ไฮไลท์ของเดือนนี้เลยมั้งเพราะว่าก็ไม่เคยเจอนะครับผม เป็นการสร้าง barrier นะครับผม สร้าง barrier ใหม่แบบได้แบบทุกๆ5วิอ่ะ ผมว่ามันดีนะ แบบสร้าง barrier มาแล้วแบบโดนตีทีนึง แล้ว5วิมามันจะสร้าง barrier น่าจะประมาณนั้นนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับผม เกียร์ก็ใส่ประมาณนี้นะผมเกียร์ฟรีนะ ถ้าใครมีโดนแน่นอนของ ตัวไอ้ FRIEREN เลยก็ดีนะครับผม เนี่ย ชิ้นนี้ ดีนะ คือมันแบบ โอ้ ค่อนข้างเวอร์นะ เพิ่มอัตราการหลบทักษะเนี่ย ดีดีแต่ผมไม่มีไง ถ้ามีก็ดี ไป รีวิวแบบ ง่ายๆเลยนะรีวิวง่ายๆเลย ก็ ปล่อยไป เป็น buff หน้าป้อมนะครับผม buff ไอ้สร้างโล่ ทุกๆ5วิ อันนี้เป็นน่าจะโจมตีธรรมดานะ มันไม่ใช้ skill ให้ดูหน่อยวะ นี่ skill ที่ยกเลิกสามอมตะ อันนี้ก็ buff โล่นะ ค่อนข้างเวอร์อยู่นะผมว่า แต่มันไม่ค่อยแรง อาจจะเป็นเพราะเกียร์ผมด้วยแหละ คิดว่านะ มันจะตีบ้านผมแตกเลย เกียร์ผมกาก อาจจะ ก็ มันใช้ skill อะไรปะ ผมเปิดภาพเคลื่อนไหวต่ำ นี่ไง อ๋อ ไม่เอาไม่ skill buff โล่เป็นการ buff หน้าป้อมเลย เดี๋ยวดูก่อน buff หน้าป้อม ตัวนี้ออกมา โอเค buff หน้าป้อม แล้วก็ buff อีกทีนะ มัน buff 2 ครั้งเลยนะเนี่ย อันนี้เป็น skill ยกเลิกทักษะอมตะนะ โอ้ มันก็ถือว่าดีอยู่นะครับผม ถ้าใครยังไม่มีแบบธาตุไฟใช้ก็ไปใช้ได้นะ มีทั้งรี skill นะครับผม แล้วก็ มี อะไร barrier เนี่ย สร้าง barrier ทุกๆ5วินะ ก็มียกเลิกทักษะอมตะอีกนะ โอ้ ดีๆเลย แล้วแบบ skill แบบ สวยมากนะ เขาสร้างมาสวยมากนะ โอเคครับผม ก็ รีวิวง่ายๆไปนะฮะ ผมก็ไม่รู้จะ ยังไงนะ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ